เธอรีบร้อนไม่คุยไม่เจรจาเธอไม่ธรรมดาเธอไม่ธรรมดาเธอจะกินโตเกียวอันใหญ่ใส่ไข่นกกระทาเธองงแงจะเอาแต่ใจเธออยากไปอัมพวา ชิคาชากาชิคาชากาชิคาชากาปูนปูนบอกสะบัดมันตาละปัดเอาชูมือขึ้นละมูนมูนค่าน้ำค่าไฟค่าเรืออะไรมาเอากับพี่ปิกอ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 ปิกาจู
เฮ้ย ใครวะไอสัตว์ อย่าให้กูเจอตัวนะไอเวน กดระฆังจังเลยไอ้เหี้ยกดไม่พักเลยกูเริ่มงิดแล้วนะ แม่งกดไม่พักเลย ว้าย โอ้ย ค่าหุ่นซ้อมของมือฟอน
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ก่อนงั้นถ้าก่อนกูตายมึงก็ตายก่อนกูเนี่ยแหละอย่ากลัวมึงจมน้ำเนี่ย เราไม่ได้นัดกันเลยว่าเราจะปลอมตัวเหรอ
ได้เดี๋ยวข้ามาแป๊บนึงข้าขอเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหม
งั้นเราไปเปลี่ยนเสื้อตรงนู้นดีกว่า
ได้เลย
แป๊บนึงนะ อ้าว
ข้ามาแล้ว
เจ้าเดินท่าอะไรอ่ะเข้าด้วยเข้าด้วย
ไปเลย
เย้ไปเข้าด้วยเข้าด้วย ทำงานกัน
อันน่าล่ะ
ตามให้ด่วน ออกตามหาโดยเร็ว
ได้
เดี๋ยวนี้
เราตาม
นี้
ในเมื่อท่านสั่ง วันนี้ท่านเซฟงุนหงิดมาก
ลองไปถามเขาดิ
เจอโจร
มึงเป็นอัศวินไม่ใช่หรอ
เราเจอโจรนะครับทุกคน
หาเรือไป
เราเจอโจรนะทุกคน
ไม่มีเรือสิ
เราเจอ
ไม่รู้
พ่อเจ้าไม่ได้ใช้ไฟบริสุทธิ์เหมือนกับเจ้าไงล่ะ
จงกลืนกินความเกลียดชัง
ไม่เท่าไหร่